มีแหละมีแหละมีแหละ
มีมี
หน้าบอกตั้งแต่ตอนแรก
มันมีมันมีอย่างหนึ่งคือดอง
หรอ
ไม่มี
มันใสสว่าง
ไม่ที่เขาตอบสว่างเพราะได้เขาใส่มาแล้ว
ใช่ก็เลยตอบใส่
ผมรู้สึกแปลก พวกคุณทุกคน
หยุด
ยายายา
ทุกคน
สวัสดีครับ
พวกเรา
Moonlight Glow
และวันนี้เราอยู่กันในรายการ
Moonlight กวน
มีโต๊ะแบบนี้แปลว่า
แปลว่า table
สุดยอดครับ
วันนี้นะครับเรามาเล่นเกม
Undercover
อาจจะเป็นเกมซ่อนแอบ
เออ
จ้าเอ๋อย่างเงี้ย
เราไปดูกติกากันเลยครับ
ไปกันเลย
กติกาคือผู้เล่นทุกคนจะได้รับคำปริศนา แต่ Undercover จะได้รับคำที่แตกต่างจากคนอื่น ส่วน มิสเตอร์ White เขาจะไม่ได้คำปริศนาใดๆเลย และต้องใช้ไหวพริบในการตอบคำถาม เพื่อไม่ให้ถูกจับจะเป็นยังไงไปดูกัน
อะไร
ใช่ไหมเนี่ย
เป็นหมู่มวลเลย
เรามาจุ่มดีกว่า ใครจะได้ตัว secret secret ถือเคสอะไรวะเนี่ย
เหลือไหนให้ผมไหมอ้าวไม่มีแล้วอันเลย
เวลาโอ๊ตจับอ่ะ
เริ่มจากฝั่ง
เริ่มจากฝั่งนู้นดีกว่า
นี่ตายแล้วไม่มีคำอะไรเลยอ่ะ
อ้าว
เราเล่นเราเล่น
คุณเป็นมิสเตอร์ไวท์เลยเหรอ
ใส่
เฮ้ย
ใส่นี่เป็นภาษาไหนนะคนใส่
ใส
ภาษาอีสานหรือเปล่า
ไปได้
สีใสหรอใสเหรออ้อมๆเนาะนี่คือมันสามารถตรงได้เลยล่ะ พี่แทนดูเครียดๆเนาะ
ปกติ
สว่าง
โอ้ยสว่าง
สว่าง
เออมันสว่าง
มันเป็นไปได้นะบางครั้ง
มันมีความ
บางที่ไงบางที่อาจจะแบบเปิดไฟหรือเปล่า
เงา
ใสสว่าง
นี่คิดอยู่ว่าคำว่าอะไรนะ
ข้างถนน
เออสว่าง
แซ่บ
เฮ้ยมาแซ่บอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันแซ่บได้ยังไง
อาจจะเป็นที่ที่จะแซ่บ
มะนาว
ไอ้มาจากไหนอ่ะ
อันนี้เหมือนก๊อฟนะมาแซ่บปุ๊บกับมะนาว
อ้อมอ้อมอ้อมหน่อยคนอ้อมอ้อม
อ่าโอเคโอเค
อ่ะ
คิดเยอะนะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
มีมี
หน้าบอกตั้งแต่ตอนแรก
มันมีมันมีอย่างหนึ่งคือดอง
หรอ
ไม่มี
มัน
ไม่มีดอง
ดองเหรอพี่ดองอะไร
ประชาชนกับ Undercover ตีกัน
อ๋อ
มันใส่
มันมันเอาหลอดไฟมาใส่ได้
เออใช่
อ่าคำผมคำผมกรุบ
เออ
กรุบกรุบ
มีกรุบหรือเปล่า
แล้วแต่ที่
หรือเปล่านะ
ครับผมครับผมถั่วเขียวเฮ้ยนึกดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
นึกดี
ไอโนละ
ตอนนี้คำนี้น่าจะรู้แล้วว่าเป็นอาหารสักอย่างหนึ่งอะ
แต่คนที่ไม่เกี่ยวอาหารเนี่ย
เออมันมีอยู่
มันมีอยู่เหรอ
เอยู่ก็มา
อ่า
มันสว่างมันใส
ไม่มันก็เห็นได้ไงเวลาส่องไฟมันมีคนที่ก๊อปคนข้างๆ
เฮ้ย มันก็เห็นได้เวลาสองไฟ
ทำไมถึงสว่าง
มันมันเกี่ยวอะไรอ่ะสว่างมันใสสว่าง
ไม่ที่เขาตอบสว่างเพราะได้เขาใส่มาเลย
ใช่ก็เลยตอบใส่
ใสสว่าง
ไม่แต่ตอบแซ่บใช่ไหม
แซ่บ
แซ่บมะนาว
แซ่บกับมะนาว แต่ว่าอาร์มี่อ่ะเป็นไปได้ที่จะก๊อปน้อง
ผมไม่ได้ขอ
ไม่แต่ว่า
อันนี้เป็นความความเป็นไปได้เฉยๆ
มันยากอยู่นะเพราะอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะตอนแรกมา
ผมว่าใสกับสว่าง
ใช่
สว่างแปลก
คิดว่าสว่าง
สว่างสว่างอาจจะยัง
อันเนี้ยอาจจะเป็นไว้
หมดเวลา
ว้าย
ถึงเวลาหมดแล้ว
ดี
พี่ดีม
ไว้
ไว้ไว้
ไว้
ไว้
อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้มันพี่เขียนใช่ไหม
แก้มหนูชมพูมากเลยนะเขาแต่งแบบโทนคูโทน
ผิด
วัน
รอบที่สองครับ
รอบถู
ขอเริ่มจากฝั่งนู้น
รอบที่สองมาเริ่มจากคุณบอล
กว้างๆเลยนะกว้างๆเลยนะ
คลุกคลิก
เออ
คลุกคลิก
ของผมดูดจนแห้ง
ปึ้งปึ้งปึ้งปังปึ้งปัง
นี่อาจจะยังนะ
ขึ้นช่าย
อะไรคือ
เป็นไปได้เป็นไปได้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 
สี
มันอันเดิมเลยมันแซ่บกับสีด่ะ
safe zone มากโฟกัส safe มาก
ศูนย์
แปลก
ไปแล้วไปแล้วก๊อปแล้วก๊อปแล้ว
พวกคุณไม่รู้ตัวหรอว่าใครเป็น
เออไม่มีมิสเตอร์
ใช่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครซูดสา
ของคุณคืออะไรนะของคุณคืออะไรนะ
ผมเป็น
เม็ดเม็ดผมผม get คุณบอล
ผมมองอย่างหนึ่งดูดจนแห้ง
แต่ผมมองไม่แห้ง
เออจนแห้ง
อะไรคือดูดจนแห้ง
มันมีความหมายสิงกันคุณที่คุกคิกกับ
แล้วใครดูดพี่ดูดเหรอ
อ๋อโอเค get
get ไหม
get ละเฮ้ยซื้อซีดซื้อซีดเนี่ย
เออ
ก็มันมันมันแซ่บไงมันก็เลยแบบ อืม
เออ
ผมกว้างกว่านี้
รสชาติ
รสชาติเลย
อาอามี่พูดว่าอะไรนะ
ขึ้นช่าย
ขึ้นได้อ่ะอันนี้อันนี้ก็เข้าใจ
แต่อันนู้นอะ
อะไรซูดคุณตอบบอกคุณบอก
เนี่ย ก็ทางละทางละ
เคยกินเหรอห้างทางอ่ะ
ไม่เคย
กินในห้างเหรอจ๊ะ
ได้หนึ่งสองสามปึ้งมติชนมาก
ที่ชน
เอกสาร
เอกสาร
คุณรู้ได้คำว่าอะไรคะ
ส้มต
ว้าว
เดี๋ยวโอ๊ตเรื่องเรื่อง cover เหรอ
ำเดี๋ยวเหรอไม่รู้ไม่รู้
เต้น
ไม่ห้ามตอบตรงนะ
เออไม่ตอบตรง
หวาน
เฮ้ย
เฮ้ยช้อนอะช้อนอะ
น้
เหนียว
เฮ้ย
เย็น
สีเย็น
โบราณ
อากาศร้อน
คุณรอบนี้ยากเกิน
ยากมาก
ไม่คือกว้างเกิน
ไม่แต่ว่าแต่ว่าจะเริ่มเจาะจงตรงแบบไอ้นี่ละตรงพี่กับโอ๊ต
เฮ้ย
รอดเนี่ยตอบสีคือรอด
ำจริง
เออ ไม่ก่อนสีอะไร
ตอนนั้นเรา
สีขาว
สองหนึ่ง ชิโน่เลยเหรอ
พี่ใครโหวตชิโน่ยกมือหน่อยครับ
ก็คุณบอกให้ผมตอบคำว่า อะไร ไม่ได้เป็นครับ
รู้ได้ไง ชิโน่ได้อะไร
ผมได้ วางเปล่า
เป็นมิสเตอร์ไวท์
ผมว่าแล้วแปลกๆแล้ว
ว่าแล้ว
ผมรู้สึกแปลก พวกคุณทุกคน
หยุด
ยายายา
ทุกคน นั่นแหละ
มันตอบพร้อมกันว่าคิดคำเดียวกันไหม
เอาละหนึ่งสองสาม
คือถ้าทีมงานเล่นแบบนี้ไม่สนุกด้วยในวันนี้นะครับพวกเรา Moonlight Glow นะครับกับรายการ Moonlight กวนขอลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย